ครับวันนี้มาทำรีวิวนะครับ ยางครอบฝาท้ายกระบะแม็กไลเนอร์ของ Isuzu D-Max นะครับ มันหลุดนะครับนี่ครับ นี่ครับ มันหลุดอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับนี่ครับ มันหลุดอย่างนี้นะครับ มันหลุดออกมานะครับ ทีนี้เราจะใช้กาวติดนะครับ ขั้นตอนแรก ทำความสะอาดร่องก่อนนะครับ ที่เปิดฝาขวดนะครับ มันจะมีด้านปลายนะครับ อันนี้มันจะพอดีครับใส่ตรงนี้ครับ เข้ามาใกล้ๆนะครับกล่อง เซาะร่องให้มันสะอาดนะครับ ความสะอาดร่องมันสะอาดนะครับ ออกหัวนะครับ สังเกตมีฝุ่นนะครับ ถ้าไม่เช็ดทำความสะอาดมันจะไม่ดีนะครับ มันจะ เวลาติดกาวมันจะไม่แน่นนะครับ ต้องเช็ดให้หมดนะครับ กล้องตามมาเลยครับ เข้ามาใกล้ๆครับจะเห็นฝุ่นนะครับ อยู่ด้านในร่องนะครับ ทีนี้ก็ เช็ดเลยนะครับ เช็ดอีกรอบเดียวนะครับ ผ้าแห้งนะครับ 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 ทีนี้มาดูกาวนะครับนี่ กาวนี่ซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ ซื้อจากตลาดนัดนะครับ ผมจะลองแกะดูนะครับ แล้วก็เอาใส่เลยนะครับ มันจะดีหรือไม่ครับ เดี๋ยวทดลองเลยนะครับ ยี่ห้อ SMS Super Glue นะครับ บริษัท เหยียนหยาง ซื้อมาจากตลาดนัด ลองดูนะครับ เป็นรูปร่างลักษณะอย่างนี้นะครับ เปิดดูด้านในนะครับ นี่ครับ มันจะมี รูให้เจาะนะครับ ใช้ฝาเจาะนะครับ บีบเข้าไปในร่องเลยนะครับ ค่อยๆบีบไปในร่องครับ นิดนิดนะครับ ให้ทั่วครับ ครับหลังจากเปิดฝาใช้งานแล้วปิดฝานะครับตรงนี้ นะครับ ทีนี้ก็เอาใส่นะครับ โอเคนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ นี่ครับติดสนิทหมดแล้วนะครับ แต่ต้องรอกาวแห้งอีกประมาณสัก1วันนะครับแต่ว่า มันจะแห้งโดยคนเดียวอัตโนมัตินะครับทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ตอนนี้กาวก็อยู่ด้านในร่องนะครับยึดกับ ตัวแม็กไลเนอร์ครับฝากระบะท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับที่ชอบหลุดๆกันนะครับ ที่ใช้กาวยางสีเหลืองครับยี่ห้อไหนก็ได้ครับตัวนี้ผมเลือก ใช้ยางกาวยางตัวนี้นะครับ เป็นกาวที่เขามาเลขายในตลาดนัดนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับราคาแค่20กว่าบาทครับ โอเคครับวันนี้มาทำรีวิวการซ่อม ไอคิ้วฝาท้ายกระบะแม็กไลเนอร์ครับให้มันหลุดครับก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ